ผมคิดว่า ผมกลัวชำระบาปแดนคนเถื่อนสองให้เสียงภาษาไทยโดยขำแห้ง
คุณมอร์แกน สบายดีอยู่ใช่ไหมลูก
ดีที่สุดมาทำอะไรแถวนี้ครับ
กำลังจะเดินทางไปเม็กซิโกน่ะลูก ในที่สุดเขาก็ส่งแม่ไปทำงานจริงๆสักที
อ๋อ
บราเซอร์ดอคิดอิจฉามากเลยล่ะลูก โอ้ยลูกมานั่งก่อนเร็วมามามา เป็นอะไรลูกหืม
ผม ผม ผมกำลังจะตายซิสเตอร์
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะลูก
ผมเป็นวัณโรค ผมติดมา ตอนที่ซ้อมผู้ชายคนหนึ่งจนตาย เพื่อเงินไม่กี่เหรียญ และผมใช้ชีวิตเลวร้ายมาตลอดซิสเตอร์
พวกเราทุกคนก็ทำเรื่องไม่ดีลูก และทุกคนเคยทำบาป แต่แม่รู้จักลูกดีมอร์แกน
คุณยังไม่รู้จักผมดี
ขอโทษนะลูก แต่นั่นแหละคือปัญหา เพราะลูกไม่รู้จักตัวเอง
คุณหมายถึงอะไรอ่ะ
แม่ก็ไม่แน่ใจลูก แต่ทุกครั้งที่เราเจอกันลูกมักจะช่วยคนอื่น แล้วก็ยังยิ้มอีกด้วย
ผมเคยมีลูกชาย แต่เขาจากไปแล้ว และมีหญิงที่รักผมแต่ผมก็ทำลายมันเอง แม่ผมเสียตั้งแต่ผมยังเด็ก ส่วนพ่อผม ผมเห็นเขาตายต่อหน้าต่อตา ซึ่งเขาควรจะตายให้เร็วกว่านั้น
สามีแม่ก็ตายไปนานแล้วเหมือนกัน ชีวิตมันมีแต่ความเจ็บปวด แต่ก็ยังมีความรักและความงามนะ
แล้วผมจะทำยังไงต่อจากนี้ล่ะ
จงรู้สึกขอบคุณที่อย่างน้อยครั้งนี้ได้เห็นชีวิตตัวเองอย่างชัดเจน
คงใช่
ลองช่วยใครสักคนสิลูก มันช่วยให้มีความสุขนะ
แต่ ผมไม่เหลือศรัทธาในสิ่งใดแล้ว
อืม บางครั้งแม่ก็เป็นนะ แต่พอแม่ได้เจอคนแบบลูก ทุกอย่างมันก็เข้าท่าเลยล่ะ
คุณดูเข้าใจโลกใบนี้นะซิสเตอร์ ผมคิดว่า ผมกลัว
ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกลูกมอร์แกน แค่ลองเชื่อในความรัก แล้วทำบางสิ่งด้วยหัวใจ ยังไงก็ขอบคุณนะลูก ที่ดูกันมาจนจบ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องขำแห้งด้วยแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่จ้า